นี่นะครับ แม่ลูกสาวแดงหล่อนะครับ ตอนนี้ก็แยก ลูกมาแล้ว จะให้ดู ลูกไก่แข็งแรงนะครับ กินเก่ง เรียกมาดูมา มันก็เฝ้าลูกอยู่นะ อันนี้เพิ่งแยก แยกลูกมันวันนี้นะครับ ถ้าแยกลูกมันก็จะใหญ่เร็วนะครับ ช่วงนั้นฝนมันตกนะ ผมเลยไม่แยกนะครับ ให้แม่มันเลี้ยง นี่ครับ ลูกมหานครแดงหล่อนะครับ ชุดนี้นะครับ มีเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้ปิดไปหนึ่งคู่นะครับ ตอนนี้อายุเดือนกว่านะครับ เดี๋ยวอายุครบสองเดือนก็จะส่งนะครับ เดี๋ยวก็จะทำวัคซีนให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แข็งแรง กินเก่งมากครับ ชุดนี้เป็น มหานครเสือดำนะครับ เข้ากับลูกสาวแดงหล่อนะครับ มีเจ็ดตัวนะครับ อันนี้ปิดไปหนึ่งคู่ เหลือห้าตัวนะครับ